ผมยาวแล้วได้ไว้ผมยาวแล้ว
เฮ้ยมึงไว้เหมือนในปอเลย
นี่ผมว่าลองตอนนั้นผมแสกข้างอย่างงี้ใช่ไหมผมลองเอามาแสกตรงกลางเว้ยผมอยากเป็นทรงเด็กช่าง
เอาจริงป่ะกูดูไม่ออกมึงเปลี่ยนแสง
ผมนั่งเมื่อเช้าอ่ะนั่งเป่าอยู่ตั้งนานให้มันอยู่ตรงกลางเว้ยแต่มันก็ยังไปขวานิดนึงอ่ะอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงเหมือนที่เพื่อนเพื่อนกูทักมาเลยเรากินข้าวบอกว่าทำไมเด็กเกมเอ็มเออทรงผมเดียวกันหมดเลย
อ๋อเออมันทำได้อยู่ทรงเดียวอะเนาะ
แต่มันก็เข้าสุดแล้ว มัน
ทรงช่างที่จริงใจนี่ผมจะเป็นไปแคทโฟคิง นี่
มึงไปแค่พวกกินต้องผ่านด่านพี่เฟยก่อนนะ
มึงวางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกปาเรต้ากูยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวกูจะยิงทิ้งแบบทิกแซกโฟเลย
ไม่ได้ ตอนท้ายไม่ได้ตอนท้ายแบลเกิด
แบลเกินเด้อไม่ได้ไม่ได้
เอามา
แบบ
ทัดให้สองไป
เดี๋ยวกูยิงทิ้งแบบทิกแทกโฟเลยอันนี้เออละ งงกันนี้อันนี้ออกแนวมั่วซั่วละ